이렇게 또 화상 채팅을 또 해서 만나네요. 여러분 너무 반갑습니다.
ก่อนอื่นนะคะก็ขอขอบคุณแฟนคลับด้วย แล้วก็ดีใจมากที่ได้มาเจอแฟนๆด้วยผ่าน chat conference ด้วยนะคะ เพราะหลังจากที่เขาจบงาน Asia Tour แล้วยังไม่ได้เจอกับแฟนๆไทยเลย แต่ครั้งนี้เนี่ยดีใจมากที่ได้มาเจอแฟนๆชาวไทยผ่าน chat conference อีกครั้งค่ะ
아, 안녕하세요. 반갑습니다. 되게 오랜만에 뵙네요.
ยินดีที่ได้เจอ
네, 아, 예, 오셨네요. 오신 분들, 아, 이게 질문하러 와주신 분들인가 봐요.
그렇습니다.
아, 그런가
เป็นคนที่มาตอบมาถามคำถามใช่ไหมคะ
아,
อ่ะ เริ่มตั้งแต่คนแรกเลยครับน้องคนแรกครับ
감사합니다. 와 주셔서 감사합니 다.
น้องแบมบี้ครับ ถามเลยครับ
ค่ะ ชื่อแบมบี้นะคะ ก็วันนี้แต่งตัวเป็นแท็กยอนด้วยเห็นไหม
오늘 택연 씨 의상을 입고 나왔습니 다.
태견! 의상이네요, 의상. 태견 의상!
ค่ะ ก็อยากจะถามว่าแฟนๆชาวไทยเนี่ยตั้งตารอมากกับคอนเสิร์ตของ JYP นะคะ แล้วก็เมื่อไหร่ JYP จะมีแผนมาจัดคอนเสิร์ตที่เมืองไทยอะค่ะ
먼저 태국에서 태국 팬분들이 JYP의 콘서트를 많이 기다리고 있는데요. 언제쯤이면 태국에서 콘서트를 하실 예정이신가요?
JYP nation 콘서트인 거죠?
หมายถึง JYP Nation ใช่ไหมคะ
물어보시는 게.
ใช่ค่ะ
네, 맞습니다.
예, JYP nation 콘서트. 네, 저희가 정말 너무 하고 싶은 콘서트 중에 하나이죠. 근데 저희